ช่วงนี้นะครับมีเรื่องของทัวร์ลง
ค่ะ
ฮะ
ทัวร์ลงนี่ก็เหมือนหนักนะ
<laughs> ไม่ใช่รถทัวร์นะ
ค่ะ
ทัวร์ลงนี่แบบแหมเหมือนกับถ้าเราทำไม่ดีอาจจะโดนบาทารอบทิศก็ได้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดที่บริเวณที่กลับรถย่านลาดกระบังกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเป็นอย่างไรไปชมก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วเขามาปาดหน้าเราเฉยเลย
เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือไรเดอร์ส่ง
ทัวร์ต้อง
ค่ะ
ของ
ลงแล้ว
นะครับขับรถปาดหน้าปื๊บเข้ามาเลยครับ
ค่ะ มีเหตุผลไหมถึงทำขนาดเนี้ย
สมมุติว่าเราขับรถมาโดนปาดหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะฉุนสิฉุน
อ้าวชนดิครับอาจจะ
ค่ะ
โมโหแล้วโมโห
มีเดี๋ยวอาจจะโดนทัวร์ลงก็ได้แต่ต้องดูให้จบครับไปดูภาพอีกไปดูภาพอีก
ค่ะ
นี่ สาเหตุเห็นไหมครับ เห็นไหมมีรถแบบฉุกเฉินวิ่งมาพี่หนุ่มไรเดอร์นี้ก็ใจดีจริงๆครับพอก็เห็นปุ๊บเขาวิ่งปื๊ดเข้ามาปาดหน้าเลยครับแล้วก็โบกรถที่จะผ่านไปตรงนี้นะครับบอกว่าหยุดก่อนลูกพี่ขอให้รถฉุกเฉินออกไปก่อนนะครับไปส่ง ผู้โดยสารที่อยู่ในรถก่อนนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเหตุฉุกเฉินพาไปส่งโรงพยาบาลอะไรก็เป็นไปได้นี่ครับขอบคุณแล้วก็มีขอบคุณด้วยนะครับต้องปรบมือให้กับไรเดอร์คนนี้ครั่บน่ารัก
คะ
อ๋อ
จริงๆน่าชื่นชมครับสังคมน่าอยู่ก็เพราะคนแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เราก็ใจไม่ดี
เออ พลิกเลยนะพี่ต่อมนะแหมนึกว่าเป็น
เนาะ
เออ
เรื่องอะไรทัวร์ลง
ทัวร์ลงนี่ครับแต่
อะไรแบบนี้ทัวร์เกือบลงซะแล้ว
ถ้าวิ่งมาปาดหน้าเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เออหวังดีหวังดี
สุดท้าย
ทำความ
นะคะ
แล้วใช่
ดียกนิ้วให้
ใช้คำว่าน่ารักจริงๆครับ
นี
ค
ไรเดอร์
่
่ะ
น่ารักเหมือนคนอ่านเลยอ่ะนี่
<laughs>
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ